ไม่
ไม่
เป็นเรื่องปกติ
ถ้าเติมคำว่า easy อ่ะอันนั้นอ่ะเป็นแน่นอน
อันนี้ GG GG ความหมายคือกูดเกมพี่หมายถึงว่าฝั่งตรงข้ามมันเล่นดี
แต่ถ้าเป็นแต่ถ้า
อาร์มเลย
ไอ้ตัวนั้น
แต่ ถ้ามัน GG easy คือหยาม100%พี่
อืม
ผมมองว่าก็เล่นดีนะ แต่
เฮ้ยทำไมเราไม่ GG Easy ใส่เจเอิร์นล่ะเมื่อกี้
ง่ายไปหน่อย
อ้าว
เออ
ไม่อะ
ไอ้พี่ระวังนะเว้ยอาจจะเห็นไททันบินได้วันทัวร์แมปนะเว้ยพี่
โอ้ผมสู้ไม่ไหวแม่งไททันกับสเตโก
น็อตไปตีกับเขา
พิวเลย ตรงบิ๊กควีนครับ
เฮ้ย เอาไปทาง
ผมไปกินน้ำอยู่ไง
อืม
เขามีนกจิ๋วมาด้วยพี่ผม
น็อตเล่นไททันเหรอ
ผมเล่นสเตโกพี่
อ๋อนึกว่าเล่นไททัน
ไอ้มีนกจิ๋วตัวปลวน
โอ้โหแล้วแบบมันต่อแบบ
เนี่ยจ้าระหว่างเราฟาร์มสีดีกว่า
เออว่ะลืมไปเลยนี่
แอนจะเอาสี7,000เมื่อเราจะได้สีแดงๆสวย
พี่อันนี้คือพวกพี่ปรับ stamina สเตโกแล้วใช่เปล่า
ยังไม่ปรับ
ๆยัง
อ๋อ
ไม่ได้
ลงมายังไงแบบแทบไปล้นเลยวะพี่ไหนถ้าไปได้ไปกี่ก้าวเมื่อกี้กูล่วงกูหลับไปแล้วนะ
ผมก็ เพราะผมอะง้างประมาณ4 ทีมันเหลือ stamina ประมาณ20%
อืม
อยู่กับพี่เลยแบบ
เหลือ20ครับ
อยู่สวรรณาพี่พี่เออมาแก้มือได้นะ
เดี๋ยว
ขออาร์เจนติโนพี่
ไปดูเขาแบบแรงเว้ยแต่มันก็แรงนะพี่ผมง้างตีเขาโดนเขาเลย20 20จริงเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ตีแทบจะไม่โดนเลย
แต่ถ้ามันกัดแรงมันแรงอ่ะ
แบบนึงนะ
มันก็แรง
พี่พูดอะไรไม่ต้องตอบก็ได้นะ เพราะว่าพี่จะ test ใหม่
อือฮึ
โลโลโล test test test
โหลโหลโหล
ยังอย่าเล่นกันระบบนะพี่เพ
<laughs> เออเล่นกับระบบระวังโดนรับน้องนะเว้ยพี่
ยัง
เฮ้ยเสียงพี่เบาว่ะเฮ้ย OBS ไม่รู้จะตั้งค่ายังไงจำไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรเฮ้ยไปถึงไหนกันแล้วอ่ะ
เข้าอ่ะพรุ่งนี้ทำงาน
สวรรณาอยู่สวรรณากัน
แม่ไม่กินผัก
ดิโลมันมีหนังเบาด้วยวะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 5%
เพิ่งรู้เหรอผมก็เห็นตั้งนานแล้ว
ใช่เพิ่ง
ไอ้สงสัยคุณก็ไม่รู้แล้วนะพี่บอกไม่เต็มครับผมอยู่กับนกจิ๋วแล้วเขาก็ฮะ
อะไรนะ
อ่า
อยากล่าอาร์เจนติโนเว้ย
แต่ผมบอกเลยมีนกจิ๋วในตี้นี่ชิวจัดอะแบบมันโคตรปวดเลย
ปวดจริง
ปวดจริงคือเลือดไม่หยุดไหลสักทีอะแบบไม่หยุดเลย
โอ้พี่ตาคิดสภาพดินกจิ๋วมันเอา
ความเป็นของนกจิ๋ว
นกจิ๋วมันเอากัดให้เลือดมันแรงขึ้นแล้วเราเอาดิโลไปเล่นกัน
โอ้
อันนั้น
เออแล้วเรา เล่นนกจิ๋วสายป่วนก็ได้ใช่ไหมล่ะ นกจิ๋วนี่ป่วนคนได้หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ป่อนเอ้ยป่วนได้ป่อนเฉย เอ้า มือลั่นเว้ย
อ้าว
มือลั่นอะไรวะวิ่งมาแล้วกดกัดเกี้ย
ฝูงตัวเฮ่อยู่ไหนกัน
ไม่บอก
โอ้เฮือบอกว่า
เออเคี้ยวหมดก้อน เหมือนคนดำน้ำอ่ะ
ไม่บอก ผมอยู่ใต้ตูดไททันนะพี่
ก็ได้ไงวะ
พี่มัน แบบสเตโกมันแรงขนาดนั้นเลยผมฟาดเขาโดนประมาณไม่กี่ทีนะทำไมเขาเหลือ20
ไม่โดน แรง
หรือว่าเขาแบบว่า fake news พี่แบบให้ผมดีใจชื่นใจหน่อย <laughs> แบบโอ้โหสามเล่น
สเตโก damage ง้างนะถ้าง้างธรรมดาเฮ้ยถ้าง้างอ่ะ มัน160มั้ง damage
170กว่า
70เลยเหรอ
มันต้องง้างสุดเลยป่ะพี่หรือว่าแค่ง้างเดียวอะ
ถ้าง้างสุด damage จะเต็มที่อ่ะเต็มระบบ
เต็มที่176มั้งไม่ก็170
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เฮ้ยพี่ตาเอาเดินแล้ว
เดี๋ยวผมน่าเอ้ยเดี๋ยวน่าจะไปกินข้าวแล้ว
อีกแล้ว
ผมมาแล้วเป็นเมกาลาเนียแล้วไหนดูที่มีคนยังเล่นเมกาลาเนียอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อมาแล้วใช่ไหม
นานก็ไม่
ชื่ออย่าง
เขาบอกให้เล่นก็ไม่เล่น
ชื่อในเกมชื่ออะไร
KERR
นั่นก็มีคนถามอยู่ใช่ไหมที่ขอเลี้ยงเมกาลาเนีย
เป็นตี้ไปแล้ว
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอันนี้สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะ
โอ้ยเฮียใหม่จระเข้ไอฆ่ากู
ที่
เดี๋ยว
เซิร์ฟที่ทางเราได้เปิดขึ้นมาเองอันนี้ชื่อเซิร์ฟนะครับเนี่ย FS FOSSIL Semi Realism นะครับ
อะไรอ่ะที่อย่างอ่ะพี่นาย
มันมีจระเข้กับตูดพี่
เฮ้ย
เป็น AI
เฮ้ยมาแล้วอ่ะมาไวด้วยอ่ะ ไอตัวนี้แม่งถ้าจะไม่ผิดอ่ะพี่นายลองให้มันกันตุกผักสักคำหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
มันกัดคำเดียวพี่หายไปประมาณเก็บ เยอะอยู่
เรามีซากกินนะเนี่ยไอ้นั่งหัวโดยเนี่ย
เอออย่านะอย่าติดคอมแบทน้อง
ผมแล้วใช่ไหม
กูพี่ตานินจานี่ไปกิน
เฮ้ยหลุด
กินข้าว
อันนี้ที่ผมแล้วใช่ไหมอ่ะ
จะทุ่มแล้วกินข้าวก่อน
อะไรนะ
ทุ่มไรอ่ะไม่ได้ดู
พี่คิดว่ามันอยู่ไหน
เลยเว้ย
ไหน
เพื่อเราอะนะ
พี่แต่เสียงพี่เบามากเลยพี่ใน stream อะ
ใช่ใช่
หลุด
อยู่บัตร
OBS มันต้องตั้งค่าอะไรสักอย่างหลายอย่างอยู่แต่พี่ยังทำไม่ได้ไงเพราะว่าพี่ไม่ค่อยใช้แบบ OBS เท่าไหร่ พี่ใช้แต่ใน Windows ของมัน
อ๋อ
อยู่กันตรงไหนแล้วครับตอนเนี้ย
จานนท์ไม่ได้อยู่ในตี้เหรอ
ที่เขาบอกว่า
ผมหลุด
นกจิ๋วมันเท่ากับ Official อะไรก็ไม่รู้ ในแชท
อันนี้ตีผมแล้วใช่ไหมอ่ะ
ตีแล้วตีแล้วตีไปแล้วนี่ขึ้นแล้วนี่
โอเคเปล่ากลัวว่าตีผิดคน เปลี่ยนสายแบบ
เดี๋ยวฮีโร่มีกินไอ้นี่ด้วยเหรอไม่หรอก
เป็นว่ายน้ำเต็มตัว
กูเบื่อไอ้เฮี้ยนี่วะกันหลายรอบแล้วมามึงมาหนึ่งหนึ่งกูมา
เฮ้ย
ไอ้บอทเวยมึงห้าวเหรอ
พี่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่วะ
ตายไป หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วรอบสอง
ปอดจระเข้ตัวใหม่นี่มันเป็นเหมือนคู่ปรับของเมกาลาเนียตัวหนึ่งเลยนะ
Easy อ้าวฟิล์มเขาไม่ให้พิมพ์ easy
เฮ้ยกระจอกไงกินหมดยำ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 
Easy AI
AI AI
เออ Easy AI เผลอ
buff เขา buff AI แล้วเขาว่าเขา buff AI เพิ่มอีกแล้วทุกตัวเป็น AI Alpha หมดเลยจะไม่มีตัวธรรมดาอีกแล้ว
โอ้โหคิดสภาพลูกอาร์เจนติโนดิพี่
ไปใหม่ยิงนิ่งใหม่นิ่งๆก่อนได้ไหม
หนีไม่พ้นอ่ะ
นั่งรอพี่ข้างหน้าเราเลยพี่นายข้างหน้าเราเลย
วิ
เล็กพี่เล็กเล็กเล็กตัวคนเล็กเลยพี่ไว้พี่เล็กอะไอ้เหี้ยพี่เล็กลอยอะพี่
เฮ้ยแก๊งเมกาสนใจมาถล่มกับ
เล็กก็เฮี้ยแล้วใหม่ไม่ใช่เล็กไม่ใช่เล็กไททัน
มันเหมือนไม่ตาเขาเหมือนเขาทำเป็นว่าหูดับไปแล้วอะ
เจอกันอยู่ไหนหิวอีกแล้วเนี่ย
ไม่บอก ไม่บอก
ไดโล
ไททันมีหุ่น
ฟาร์มโตอยู่
ครั้งนี้เรามีแค่3ตัวเอง
ไอ้ใหม่ skill หันหลังไททันมัน cooldown กี่วิวะ
ไม่รู้
10 กว่ามั้งแต่ถ้าเกิดว่าเอาชุดดาวก็
พี่นายไอ้เหี้ยหิวกันวะ
ต้องรอ the gang มากับรอ the gang ก่อนรอ the gang มารวมตัวก่อนใจเย็นเราล้มมันได้เราต้องใจเย็นต้องรอ the gang ก่อน
เฮ้ยพี่ตะเราไปหาเขาไหมเขาฆ่าได้แล้วเราไปแย่งมา
เออ น่าสนใจนะเดี๋ยวสักครู่
ไม่ได้เลยมันต้องรอกี่นาทีนะเขาฆ่าได้
แก้ตรงไหนวะ
ก็อยู่ในตู้ไง
มันตามสุดนะพี่นายมันตามสุดเลยมันตามสุดเลยว่ายกลับไปหาเพื่อนเลยลงน้ำไปไวเลย
เรียบร้อยแล้วอ่ะก็แยก
เฮ้ยเฮียเพื่อนก็เอา AI มาจระเข้มาแจกไอ้เหี้ย
เต็มนะ
ไอ้เพื่อนก็โดนมาเหมือนกันนี่มา
ยังเบาอยู่
ได้1,400
แป๊บหนึ่งนะพี่นายทางนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยน skill แป๊บเมื่อกี้ ไม่รู้
ทำไมในป่านี่มันรกจังวะ
ไม่ได้โดนกันเอง
เอ้ยเดี๋ยวนะป่ารกๆที่ไหนวะ
ไอ้บ้า
มืดแน่เลยโอ้พี่เอ้ยไม่น่าเลยเกิดป่ามืดเกิดสักไกลเชีย